ในเดือนนี้ถ้าท่านผู้ชมจองชุดเบรกจากแบรนด์ I-HUB สิบแปด Z Premium หน้า หก หลัง สี่ จะเป็น ยี่สิบ Z สิบเก้า Z หรือจะเป็น ซี ที เอส วี รับโปรโมชั่นพิเศษสุดล้อ forged แท้นะครับล้ออลูมิเนียมนะครับเราจัดให้ครบเซตแบบนี้เลย ท่านผู้ชมครับใครใช้กระบะ พี พี วี อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Everest Fortuner Mu X Pajero ท่านผู้ชมครับ ในเดือนนี้ถ้าท่านผู้ชมจองชุดเบรกจากแบรนด์ I-HUB รับโปรโมชั่นพิเศษสุดนะครับ ชุดล้อ นะครับในราคาพิเศษ และล้อ ห้า ชุดนี้นะครับเป็นล้อ forged แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมครับ ล้อ forged นะครับตอนนี้มีอยู่สองลายยอดฮิตนะครับเป็นล้อ forged ที่น้ำหนักเบานะครับขอบ ยี่สิบท่านผู้ชม นี่ นะฮะและที่สำคัญนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าถ้าใส่ พี พี วี ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หก รู หนึ่งร้อยสามสิบเก้า และที่ผมบอกว่าสเปคตรงรุ่นนะครับท่านผู้ชมไม่เคยมีใครบอกคุณแน่นอน ซี บี ก็คือตัวดุมกลางตัวนี้เราสั่งเป็นตรงรุ่นของคันใครคันมันเลยนะครับอย่าง Fortuner นะครับ ตรง ซี บี ตัวนี้นะครับ ตรง center ตัวดุมกลางนี้นะครับ Fortuner จะต้องเป็น หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่ง เท่านั้นนะครับถ้าเป็น Ford Everest จะต้องเป็น เก้าสิบสามจุดหนึ่ง และถ้าเป็น Mu X จะต้องเป็น หนึ่งร้อยจุดหนึ่ง เท่านั้น ฉะนั้นหมายความว่าการที่เราใส่ตรงดุมกลางเนี่ยล้อนะครับ ไปนั่งบนดุมถ้าคุณใส่สเปคไม่ตรงรุ่น ล้อของคุณนั้นจะไปนั่งบนน็อตและจะทำให้น็อต คลายและจะทำให้น็อตหัก และตอนถึงตอนนั้นนะครับรถคุณก็จะพับไม่ว่าคุณจะเป็นรุ่นไหน พี พี วี ล้อ forged แท้ยังไม่เคยมีใครจัดให้คุณได้ในราคานี้และที่สำคัญสเปคตรงรุ่นแบบนี้โดยที่ไม่ต้องตีปอกกันสั่นนะสามารถใส่ได้เลยตรงรุ่นท่านใดที่ติดตั้งชุดเบรกไม่ว่าจะเป็นตัว สิบแปด Z Premium จะเป็นมีเบรกไฟฟ้า Ford Everest หรือจะเป็น Ford Everest ตัวก่อน Next Gen นะครับก็เป็นหน้า หก หลัง สี่ ไม่มีเบรกไฟฟ้านี่ครับหน้า หก หลัง สี่ Fortuner Mu X จะเป็น ยี่สิบ Z สิบเก้า Z หรือจะเป็น ซี ที เอส วี ชุดติดตั้งทั้งหมดชุดเบรกนะครับจากแบรนด์ I-HUB พักกลางและขา radial mount ใช้อลูมิเนียมเกรด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า มีความแข็งแรงมากๆท่านใดจองชุดเบรกชุดไหนมาก็ตามนะครับแลกซื้อ ชุดล้อนี้เราจัดให้ ห้า เซตนะครับนอกจากจะได้โปรโมชั่นของชุดเบรกแล้วนะครับคุณก็จะได้ส่วนลดในเรื่องของตัวล้อเราจัดให้ครบเซตแบบนี้เลยส่วนราคายางนั้นมาเลือกกันหน้างานว่าอยากได้ยางยี่ห้อไหนขนาดไหนไซส์ไหนแล้วแต่ ลูกค้านะครับว่าอยากจะจัดทรงรถเป็นทรงแบบไหนมาติดตามกันนะครับว่าห้าชุดนี้จะเป็นของใครใครจองก่อนภายในเดือนนี้รับราคาพิเศษไปเลยนะครับจบครบเซตให้คุณแบบนี้เลยนะครับ